ห้า ประเด็นน่าสนใจในเกมพรีเมียร์ลีกที่ทีม Brighton แอนด์โฮฟอัลเบียนเฉือนเอาชนะทีม ManchesterUnited ไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ประเด็นที่ หนึ่ง การจัด สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง เกมนี้มีการปรับเปลี่ยนอีกจากนัดล่าสุด คู่เซนเตอร์ยังคงใช้ลุคชอจับคู่กับวิกเตอร์ลินเดเลิฟ แบ็คขวาปรับมาใช้อารอนวันบิซาก้าลงมารับมือกับคาโอรุมิโตมะโดยเฉพาะ ส่วนแบ็คซ้ายใช้เดโก้ดาโล กองกลาง สาม คนมีการปรับเช่นกัน โดยมีคาเซมิโร่ เฟร็ด และบูโน่ โดยพักเอาคริสเตียนอิลิเซนไว้เป็นตัวสำรอง แดนบน สาม คนใช้อันโตนี่ มาคัส แรดฟอร์ด และอองโตนี่ มาร์เซียล ส่วนในซุ้มมานั่งสำรองยังมีคนที่จะลงมาเปลี่ยนเกมได้อย่างเจดอนซานโชและวอลส์เวคฮอร์ต ประเด็นที่ สอง รูปเกมในครึ่งแรกทั้งสองทีมค่อนข้างสูสี โดยการครองบอลเป็นทีม Brighton ที่ทำได้ดีกว่า แต่โอกาสจบได้ลุ้นเป็นของแมนยูที่ทำได้ดีกว่า โดยเริ่มเกมมาได้ สอง นาทีบรูโน่ตัดบอลได้แล้วก็จ่ายบอลเร็วให้กับอันโตนี่ แต่เจ้าตัวยิงหลุดกรอบออกไป ส่วนทีม Brighton ก็ได้ลุ้นจากคาโอรุเมโตมะ แต่ยิงไปเข้าใบหน้าของเดวิดเดเคอาจนต้องปฐมพยาบาลกันพักใหญ่เลย หลังจากนั้นแมนยูก็เริ่มวางบอลจากแนวลึกเล่นงานแนวรับของทีม Brighton จนปั่นป่วนไปเหมือนกัน โดยมีโอกาสจบแบบหน้าได้ประตูจากทั้งมาคัสแรดฟอร์ดและอองโตนี่มาร์เซียล แต่ก็ยังไม่ผ่านมือของเจสันสติลผู้รักษาประตูของทีม Brighton ส่วนทีม Brighton ก็เน้นขึ้นบอลทางคาโอรุเมโตมะเป็นหลัก แต่ก็ยังไม่ชนะแนวรับของทีมแมนยูที่ช่วยกันไว้ได้ จนจบครึ่งแรกกันไปด้วยผลเสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์ ประเด็นที่ สาม ครึ่งหลังเริ่มเกมมาเจ้าบ้าน Brighton ทำได้ดีกว่า แม้โอกาสยิงเข้ากรอบจะไม่เยอะ แต่ได้ตะลุยบอลมาป่วนอยู่ตลอด ผิดกับทีมแมนยูที่หาโอกาสแทบไม่ได้ แล้วหนึ่งคนที่ต้องตำหนิอย่างแรงเลยคืออันโตนี่ เข้าใจว่าโดนทำฟาวล์ แต่ในเมื่อกรรมการไม่เป่า ก็ต้องจบแล้วไปว่ากันใหม่ไม่ใช่ไปเอาคืนแบบนั้น บอกตามตรงโดนใบเหลืองแบบโง่มาก โดยตลอดเวลาของครึ่งหลัง Brighton ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจน แต่ไม่มีประตูเกิดขึ้น จนเกมเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้ว มันน่าจะจบลงด้วยผลเสมอ แต่แล้วลุคชอก็ดันไปเสียแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษแบบไม่ควรจะเสีย ทำให้ทีมเสียจุดโทษในช่วงท้ายที่ไม่มีเวลาให้แก้ตัว ตอนนั้นมีแต่เจ้ากับเจ๊ง และแล้วดาวิดเดเคอาก็ช่วยไม่ไหว อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ยิงเข้าไปให้ทีม Brighton ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วหลังจากเขี่ยบอลเล่นกรรมการก็เป่าจบทันที Brighton ถอนแค้นเอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ ประเด็นที่สี่ ครึ่งหลังของแสลงแมนยู หากได้ดูแมนยูในช่วง สองถึงสาม นัดหลังมานี้ เราจะเห็นได้ชัดว่าครึ่งแรกแมนยูมักจะทำได้ดีกว่าคู่แข่งอย่างชัดเจน แต่หากทำประตูขึ้นนำไม่ได้ ครึ่งหลังแมนยูมักจะแผ่วปลายอยู่เสมอ หากไม่เสมอบางทีก็ถึงแพ้เลยเช่นนัดนี้เป็นต้น หากจะให้พูดถึงอะไรในช่วงครึ่งหลัง คงต้องขอตำหนิเอริกเทนฮากบ้างว่าเปลี่ยนตัวแก้เกมค่อนข้างช้า จะเห็นได้ชัดว่าตั้งแต่เริ่มครึ่งหลังไปจนถึงนาทีที่ เจ็ดสิบห้า แมนยูเป็นรองชัดเจนมาก โดยเฉพาะเกมในแดนกลาง เพราะคาเซมิโร่โดนใบเหลืองคาดโทษเอาไว้ทำให้เล่นยากขึ้น โดยกว่าจะเปลี่ยนตัวก็ต้องรอให้อันโตนี่โดนใบเหลืองก่อนถึงจะเปลี่ยนตัวได้ พอเข้าสู่ช่วงท้ายแมนยูก็เริ่มออกอาการป่วนชัดเจน อย่างดีที่ช่วยกันไว้ได้ แต่ดันมาตกม้าตายเพราะลุคชอไปทำแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษจนทำให้ทีมแพ้ไป ประเด็นที่ ห้า แพ้นัดนี้เสียหายมาก เพราะก่อนเกมนี้ ManchesterUnited อยู่ที่ สี่ ก็จริง แต่ทีมที่ตามมาก็คือทีมลิเวอร์พูล โดยตอนนี้ทำคะแนนจี้มาเหลือเพียงแค่ สี่ คะแนนเท่านั้น แม้จะลงแข่งมากกว่า หนึ่ง นัด แต่อย่าลืมว่าบอลยังไม่เตะ ส่วนทีม Brighton ที่แข่งกันในวันนี้อยู่ที่ หก มี ห้าสิบห้า คะแนนตามหลังอยู่ แปด คะแนน แต่ลงแข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัด ทำให้มีลุ้นอยู่เล็กๆ โดยการแพ้นัดนี้โทษใครไม่ได้ต้องโทษที่ไม่ละเอียดเอง เกมสูสีแบบนี้หากเอา สาม แต้มไม่ได้ หนึ่ง แต้มในเกมเยือนที่สูสีแบบนี้ก็ไม่น่าเกลียด แต่พอแพ้เนี่ยมันส่งผลกระทบใหญ่หลวง ทั้งทางด้านคะแนนและความกดดัน เพราะเท่ากับแมนยูต้องชนะ สี่ จาก ห้า นัดที่เหลือ ถึงจะการันตีพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก และหากไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เรื่องแฮร์รี่เคนหรือสตาร์ดังคนอื่นก็เลิกคุยไปได้เลย แต่นัดนี้ก็ชัดเจนมากว่าทีม ManchesterUnited ไม่มีตัวปิดสกอร์ที่ไว้ใจได้เลยในช่วงที่ทีมต้องการประตู